ตำไม่แซ่บเลยโอ้ยคือบ่นอบาด
แม่
คือบ่นอบาดตำดีๆตำให้
เอาตำหนูตำที่ลูกตำเลย
มึงตำแหม่
พ่อกินมึงดู
เก็บน้ำเดี๋ยวอ่ะ
บ่ละก็ไปซิมเดี๋ยวให้แม่ซิมก็ได้ ให้แม่ซิมก็ได้เอา
ใส่เครื่องหรือยังลูก
ถือปาก
ได้แล้วครับ
เอาปรุงเอาเด้อ
เอาตำอีกนิดนึงลูก
ได้แล้ว
คนคน
คนดีมนุษย์มนุษย์
คนอีกลูกมันจะได้เข้าเครื่องลูก
ให้กินตำฮุงอ่ะมาร้านเจซี่แล้วนี่ค่ะขอบคุณดาวนะคะ
ของโลกสิ
ของลูก หากล่องห่างไม่ใช่ไม่ฟองใส่กู คนหนาพวกนี้ เขาก็ได้ขนาดเต้นสีเสียเดียวกันแต่กูบอก อันยอง
โอ้ยแม่ก็ใส่เสื้อขาวนะมันก็ฟงใส่ตัว
เขาต้องดูห้องขายดีพอดี รสชาติแบบไหนคะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องเอาพูดคือเบิ่งหน่อย นี่ฟงใช่ไหม ทำดีป่ะ
ว่าฝัน เออคิดไปเต็มที่
น้องลูกของเราที่จะเรียนลูกสบายแม่คักแล้วจ้า ร่วมเลยสีหยองนี่
รวมเลยครับ แล้วแม่หอนบ่
อะไรชูวิเศษ ชูหน้ารถผม เมื่อกี้เปิดเอา อันใครชูหน้ารถพอมาเนี่ย ขนาดเช็ดชู นี่กระเป๋านี่กระเป๋า
มาอุ่นอัวได้ไหมครับ
โอ้ย
วันนี้มาอุ่นอัวครับ
แม่ครับลูกเราเอาพี่กอดกันครับแท้ พี่กอดกันครับแท้
ผัวกับเมียเนาะ
เชื่อกันครับหลาย
กูยังห้อนอยู่นี่หยอง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องเขาในหลวง
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คือ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่คือตัวเจ๊สีย้อนก็ยังกินอะไรพ่อกินอะไร
เดี๋ยวยังว่าสิตำหยองมาตำ
ตำไม่ยังม้วนนี่พ่อตำร่วมเนาะ ปลาแดกแมวหน่อยแล้วนี่แม่
เนาะ ที่เขาเรียกว่าปลาแดกแมวน้อย
เรียกแมวหน่อยจ้า
ปลาแดกแมวหน่อย
แมวน้อยลบผลบ่
ถ้าเด็กเปี้ยบ่หลกค่ะเพราะว่าคัน
บ่ลบอันคันลบผลนี่สิบ่แซ่บแม่นบ่
โลกมันสิบ่นัวค่ะเพราะว่าหม่องนัวอ้ยู่หม่องขน
โอ ครับอันนี้คือตัวบ้านเจ๊สี่ครับผมผู้ใดผ่านไปผ่านมาเซ็น
แม่ใส่เบิดเลย
เส้นสุวรรณภูมิพ้นซ้ายค่ะอาสี
จากผู้ประโกหน้าวัดวิ่งหลายๆนะพี่น้องวัดวิ่ง
แม่ใส่เบิดเลยเลยบ่นี่ครับ
ได้ลูก
หลายๆจากหันมาประมาณบ่ถึงโลครับประมาณ400 เมตรครับจากแยก ผู้ประโกหน้ามาบ้านเจ๊ที่นี่400 เมตรครับ พี่น้องมาพี่น้องก็สิเห็นลักษณะเป็นอู่รถครับเลยซื้อ มานิดหน่อยตอนที่ออกบ้านครับที่นี่นี่แหละครับจะเป็นคล้ายๆอู่ปกติเป็นอู่สองรถครับ
เอาเสือให้นะลูกน้องหนูก็เลยเสือให้นะ
ร้านตรงนี้ อยากได้เปรียบ ครับมาครับนี่
เขาเรียกหนังกระดาษของแม่
เป็นร้านน้ำมัน
เขาหนังไว้
ใส่ดังไว้
ตีตาผมโยนครับ ว่าตายบ่
แม่สวัสดีค่ะ
เลย พามากินข้าวก่อนที่พาไปเฮ็ดเวียกต่อครับ เมื่อคืนนี้ก็มาแล้วล่ะมายามแม่ที่เกิดอยู่เมื่อคืนนี้ไปกินอยู่คอกงัว
แม่อีกท่านร่าง
เมื่อคืนนี้ไปกินอยู่คอกงัว มื้อนี้ได้มากินในบ้านเพราะว่าอยู่คอกงัวมันอยากฮ้อนจักหน่อยว่าซั่นซี่เลยว่ามากินอยู่ในบ้าน
ถักมา พี่ตอบเตะ
เลือดๆค่ะเลือด
ครับ
แต่ละหมูหยองไปใส่คือไปเลี้ยงงัวซอย
น้องตำ
อ่ะลูก
แม่ มันนี่งัวตากแดดแท้เลยมันนี่
โอ้
เอาตาม
ตำแม่ชิมห้าม
ครับ
เอาก็ตำเออแซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่เค็มนะลูก
ตำไม่แซ่บเลยโอ้ยคือบ่นอบาด
แม่
คือบ่นอบาดตำดีๆตำให้
เอาตำหนูตำที่ลูกตำเลย
มึงตามแม่
พ่อกินมึงดู
เก็บน้ำเดี๋ยวอ่ะ
บ่ละก็ไปซิมเดี๋ยวให้แม่ซิมก็ได้ ให้แม่ซิมก็ได้เอา
ใส่เครื่องยังลูก
ถือปาก
ได้แล้วครับ
เอาปรุงเอาเด้อ
เอาตำอีกนิดนึงลูก
ได้แล้ว
คนคน
คนดีมนุษย์
คนอีกลูกมันจะได้เข้าเครื่องลูก
ให้กินตำฮุงอ่ะมาร้านเจซี่แล้วนี่ค่ะขอบคุณดาวนะคะ
ของลูกสิ
ของลูก
อ๋อ ครับวันนี้ลูกลงมือเฮ็ดเอง
โอ้ยน้องกูยันกินได้บ่นอนี่
แม่ชิม
เอา
อีหยัง
มาซิมตัวตักกันมาซิมตัว
นี่แม่
เอาช้อน
เอาแม่
เอาช้อนนี่ครับแม่
ชิมลูกเอาช้อนกลางลูก
เนี่ยจะส่งในกล่องครับขออนุญาตบ่ใส่แม่พี่น้อง บ่ได้แทไปได้มาจัง
บ่มีอัน
แม่เอาน้ำหน่อย
สิ ใส่
ไม่มีน้ำ
แม่ชิม
ก็จะฝากกินตอนนี้เพราะว่าห้าเที่ยงมาร้านนี้บ่มีหม่องนั่งว่าซั่น
ช่วงเที่ยงมาคนสิหลายลูกค้าสิหลายค่ะ
ครับ แต่ว่าได้มาเยี่ยมร้านก็ได้บอกว่าให้ไปเฮ็ดป้ายไว้นิวมาติดป้ายหน้าร้านเนี่ย
มันจืดๆอะลูก
แม่มันจะเจอ
มันจืดๆอะลูก
เนาะ
จืด
ซี่ ตั้งป้ายมาติดไว้หน้าบ้านเนี่ย
อัน
จืดจืด
เจ็บไหมครับแม่ เจ็บที่ลูก
เอาติดโต๊ะอาหารแล้วก็ติดข้างเทิง
อันนี้ว่าเป็นอันนี้
ร้านเจ๊สีปากหมาก็ว่าไป
อันนี้ด้านส้มตำเมาพื้นเด้นี่
โอ้ผมตามว่าพื้นกันผู้ใดมานี่ต้องมีการนินทากันครับกับคนนินทากันเขาสิได้
ลูกค้าออกไปปุ๊บเบาพื้นปุ๊บพูดไปแม่กับเบาพื้นพูดอะไรฟังเบิดมือ เอา
เป็นร้านที่ว่าพื้นผู้ใดเข้ามาต้องเสียวสันหลังมาจะถึงเบ้าพื้น
ไม่ได้เห็นว่าเป็นตาเสียบน้องหยอง
ตอนนี้แม่เขากำลังตัดต่อ
เอาดู จีที่มันกันน่ะ
ชิมเลยชิมไหม เอาหนูตักอีกเลยหนูตักอีก
มาเด้อบ่ได้สิมาอุดหนุนเจซี่ครับมา
จืดอยู่บ่เอา
ครับ
จืดไหมครับแม่
จืด
สวัสดีพี่น้อง556คนของลูกยักษ์พันแล้ว ของน้องยักษ์พันแล้วสิ
โอ้
โอ้อีหยัง เอาสูตรอีกบ่
พี่เกษ
เอาสูตรอีกบ่นัวบ่
ม
แม่มัน
นัวแล้ว
ครับขอบคุณ
เปรี้ยวได้ไหมครับ
นัว
ครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้
ได้ เปรี้ยวเปรี้ยวถ้าหนูชอบเปรี้ยวหนูเอาอีกนิดนึง
อ ครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พ่อส่งมาให้ลูก
เอาเปรี้ยวไหมครับแม่ โอ้คือเปรี้ยวแท้ ไม่ได้กินง่ายดอกซิมอยู่นี่อยู่โคกนี่แล้ว
จากสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีครับคุณยุพิน
ได้แล้วลูกได้แล้ว
เอามะนาวสีครับแม่
ใส่อีก
ครับพ่อเดี๋ยวเด้อพ่อ โอ้โอ้ตาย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 
นี่
พออะไรครับพออะไรคลิป
หาพ่อ ทั้งไรทั้งคลิป ไปพร้อมกันเลย
คน
พอได้ทั้งไรได้ทั้งคลิป
เอาไปแดกสีพ่อหยองนิดนึงบ่
แซ่บบ่แม่ มันถามแม่ซิมแซ่บบ่
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ
เอาไปแดกสีบ่
ครับแซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บครับ
เอาไปแดกสี
คือกฎของบ้านหลังนี้ครับคันแม่เฮ็ดลูกก็ต้องว่าแซ่บคันลูกเฮ็ดแม่ก็ต้อง
อ๋อรู้
นี่
ว่าแซ่บคันบ่ซั่นสิบ่มีโอกาสได้กินอีก
มึงลองมาว่าแซ่บบางเนี่ยมีภาษากระเบียนี่กูสิหวดลงนี่ได้นี่ มึงอยากฟื้นโรงพยาบาลบ่ อันนี้ตายเมื่อในภายนี่บ่เป็นโควิดเด้ ปลาอันโอบแล้วกันต้ม
ดูสอง
อัน
โอ้ดูทั้งสองเพจดูทั้งของลูกดูทั้งของพอ
พูด เอาอันให้แก้วพริกผง
เห็นแล้วมีต้อง
ดี
ว่าแม่นพ่อสิเอาแต่คลิปบ่ซื้อผมหลาย
เอาบ่ไปยังลูกไรกับบ่ไปยังลูกไรไปน้ำกันนั่นล่ะเอาผู้ใดเบิ่งของลูกก็ส่งดาวให้ลูกได้เด้อ
พี่ตาเสียแต่พี่น้องมึงดู
ผู้ใดเบิ่งช่องของลูกก็ส่งดาวให้ลูกแน่
เอาตามยังอีกบ่
เอาลูกไว้เหรอคะ
เปิดสองเครื่องเลยโอ้ผู้คนก็เปิดสองเครื่องเลย <laughs> ยันพ่อน้อยใจกันเลยเปิดของพ่อน้ำยันลูกน้อย
ๆบ่แซ่บครับ
เอาซิมเดี๋ยวพ่อซิมก่อนเดี๋ยวพ่อ
พัน
ให้พ่อ
ล้างมือ
เดี๋ยว
ชิมก่อน
ซิมก่อน เดี๋ยวล้างมือจะได้
เอาช้อน
นี่พ่อนำเราไม่อยู่คู่พี่พ่อทาง
น้ำ
แอลกอฮอล์ค่ะ
พี่พ่อ
มีภาษาบอก
ตรวจ เดี๋ยวแม่จะชิมนะว่าแม่ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่จะพ่อชิม
บอกตั้งบ่ท่านหนีจากโคกันนะบ่แซ่บบ่สิได้บอกปรุงอีก
เทลงหม้องเก่าติพ่อ อืมเค็ม
พ่อต้องเอาเข้มซะอีก
เอาพักได้อีกแซ่บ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 
อืมแซ่บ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 เอาผัก
เอาพักได้อีก
โอ้ต่อไปลูกจะทำกับข้าวให้แม่กินแล้ว
ไม่ผมไม่ได้ปรุงนะแม่
เอาเหรอ
โอ้ยเนาะ
100 ดวงค่ะ
ผมไม่ได้ปรุง
แซ่บป่ะลูก
เรียกคอเรียคอเลแซ่บครับ
5 บาทสิพ่อบ้างพี่
ไปกินข้าวน้ำกันพี่น้องป่ะเนี่ย ไปกินข้าวน้ำกัน ไม่ลาไปกินข้าวน้ำพ่อลูกมา
โอ้ย เอาหยอเขาอีตัวไหนมา
ครับ
อันนี้ยังนี่แม่
ปลาตัวนี้กับปลาหน้าเขาบ่
ปลาหน้าพ่อไม่มีปลาไม่มีปลาตลาดจักตัวค่ะ
ครับ ปลาหน้าครับอันนี้คือ
ยุสางสาเจซีค่ะ
ครับสาเจซีครับ อันนี้กับปลาสาเจซีเอาพูดไปไกลเด้อ
โอ้โอ้เฮียซ้ำ ดูด อันนี้มีปลาสางด้วยนี่ไม่ได้ซื้อมาจากอันดี
ครับ ครับปลาสางปลา
ผู้อันต้นเพิ่นย่างค่าอยู่
นี่ดิ
มีหอดปลาย่างอีก
โอ้อันอุ่นสิ
เอาไว้ใส่ดุ ไปใส่ก้าง เอาซิเอาถอยอันนี้ออกให้
เอา
ลูกชิ้นเอาได้ป่ะแม่
กันเลยตัว
อะไร
ย้อนตัวออกมาลูก
ข้าวปุ้นก็มีนะลูก
ให้รู้ขึ้นก่อน
แม่ไปล้างมือ
ไม่มีเอ็นดูนะ
เอี่ยง
นี่ไงลูก
มาเด้อพี่น้องนะ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
มัน
เดี๋ยวพอไปหาทางกล่องให้กัน
เนื้อวันนี้ไม่มีเนื้อ
ช่วยมาซื้อหน่อย หนูรดน้ำด้วยลูก
นี่ครับแม่ตากฟังเลยครับแม่
แม่ผมแซ่บเลยเนี่ย
ยังก่อยาย เอาขอลืมก้อยไข่มดแดงตี
เอามาโรยกินกับส้มตำก็ได้ลูก
ไอ้น้องไอ้น้องก้อยน้อง
เอา
น้องมาก้อยไข่มดแดงให้แม่
น้อง ก้อยไข่มดแดง
มึงไปก้อยไข่มดแดงดู เมื่อน
มันสิกินมาได้ไหม
ว่าเฮ็ดเป็นทุกอย่างตัวลูก
เออ
ดูแลพ่อกับแม่ตัว กินเป็นน้องต้องเฮ็ดเป็นตัว
เอาทำไมเนี่ยมันนี่ พยายามมาบ่เอากับฝนตก
พ่อเป็นคนเป็นนี่ยังเป็นคนบ่
อันนั้นนะแม่สิไปหาหมอ ก็บ้าน
เอาไปกินแล้วพยายไหม
พ่อบอกนะไพ่ซ้ำนี้ให้แม่ไปส่งขึ้นไปก็ได้ดอก
แม่ซ้อนมันจม
เอากระบอกเพิ่นไหม
ไอ้ซีซ้อนจม
พ่อบอกคนนี้เด้อเดี๋ยว
เนี่ย
สอนจบ ก็ไปดอกมื้อนี้สิไปหาว่าหมูจะไปก็ได้ดอก
โอ้ อะไรบ่ พ่อบ่
กระดาษทิชชู่เรามีไหมพ่อบนรถ
โอ้ยมันเบิด
เดี๋ยวพ่อจะดูก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเดินดู
ข้าวปุ้นบ่
มันจังเอา
บอกเขาเจ้าเดี๋ยวเนาะ
มันสิบ่เบิด
อะไรบ่เนี่ย
เขาก็หาโมงกว่านึง ขอเปลี่ยนขาก่อนก่อน
12ค่ะอากาศร้อนร้อนมากเลยครับ บ่มีแอร์ครับพี่น้อง จะลงเย็นแล้ว แซ่บๆโคกนึงว่าสั่นหยอง
มันก็ดูของกินไปเลย
โอ้ มันก็อยู่หันนั้นมาตัดไม้มันไม่ใส่สั่น เอา เอาน้ำเขียว
หนักมาเลยเด้อ ว่าไปเลยครับมันสิบ่แซ่บ
เขาเกิดพอยึดใส่บันนี้
ไปซื้อไปให้แม่กับแม่ไปซื้อน้ำซุปก่อน
เอาขาก็หลบไปถามพ่อป่ะ
บ่เป็นหยังครับ
กล้องซื้อแล้วกล้องขากล้องกินแดงมากเนาะ ซื้อน้ำเขียวมาให้แม่ไป
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาลูกมา
คน
ใส่นะเอามาใส่
เอาน้ำเขียวแม่ไม่เอาน้ำเขียวนะครับเอาโค้กไหม
เอาเขียว
ผมเอาโค้ก
โค้กขวดเขียว
โค้กไม่เอาเอาน้ำเปล่า
เอาตังค์ให้
เอาไดโนเสาร์ก่อน
เขียวกับโค้ก
บอส
นี่
เดี๋ยวน้ำโค้ก พ่อที่บอสมาสิล่ะพ่อ ที่บอสเหรอ
สวัสดีแม่โคนะครับ
อาซีมากิน
สมุนเหมือนกัน
กินน้ำน่องกินน้ำลูก
มาลงมา
ไม่หนูก็อิ่มหรอ
มากินแต่มานั่งกินเด่น มานั่งให้พี่น้องเห็น
มา